กลัวจะไม่นิ่ง กลัวจะไม่ว่าง กลัวเผลอจิตเข้าไปปรุง กลัวจิตจะขยับเขยื้อน หากปรุงนี้มาจากตัวปลอม คือ อัตตาพะวง สุดท้าย คือทุกข์ ก็ควรกลัว ปรุงจากตัวจริง จิตเดิมแท้ คือ อุปโลกปรุง เพื่อโปรด เมื่อโปรดเสร็จก็จบกิจ เก็บกลับคืนสู่ความว่างและวางลง หรือเรียกว่า ทำทิ้งทำขว้าง แล้วลืมสิ้น หากกลัวจิตจะปรุง เมื่อญาณปัญญาตัวแท้ตัวจริงโผล่ขึ้นมาเพื่อจะโปรด ก็รีบโยนปัญญานั้นลง ความว่างเสียหมดสิ้น เพราะกลัวจิตจะขยับ จึงเฝ้าจ่อ เฝ้าจด เฝ้าจ่อ ตั้งเอาแต่ความนิ่ง กลัวนู่นกลัวนี่ นั่นคือการนิ่งวาง แบบนิ่งทื่อ เป็นไม้กระดานก้อนหินไร้สร้างสรรค์เอย